สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเป็นจั่งใดกันจ้าสำบายดีกันบ่ เช้านี้ก็จะมาเด็ดใบแมงลักนะคะ หรือภาษาอีสานใบอีตู่ ตัวนี้เนาะ เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยแหละค่ะใบอีตู่ใบแมงลัก ภาษาไทยก็แมงลักนะ ภาษาอีสานก็อีตู่ สิพามาเด็ดเด้อค่ะเป็นหยังคือฟ้าวเด็ดมันแท้ว่าซั้น ให้เจ้าเบิ่งใบมันเด้อจ้ะ เจ้าเห็นบ่ มันโดนแดดเลียนะคะ แดดอยู่นี่มันร้อน บางมื้อ38องศา บางมื้อ40เจ้าเบิ่งแหน่ มันโดนแดดเลีย ถ้าข้อยบ่ฟ้าวเก็บนะคะ มันสิเลียไปกว่านั้น ข้อยเห็นหลายต้นเดะ ข้อยก็เลยฟ้าวเก็บ ข้อยบ่รอนะ เพราะว่าพระเอกบ้านข้อยอะ เพิ่นสิย้าย แล้วทีเนี้ยข้อยก็บ่ได้เอากระถางผักข้อยไปเด้อค่ะ ข้อยก็ทิ้งหมดเลยนะ ข้อยก็เลยบ่ได้มานั่งเสียดายตรงนี้นะ เก็บเด้อค่ะ เก็บไปสะสมใส่ไว้ในช่องฟรีซ พอยามอยากกินจั่งซี้ก็เอาออกมา พี่คนไทยเพิ่นขอซื้อนะคะ ก็บ่พอขายดอก บอกเลาว่าบ่พอขาย พอเฮ็ดกับข้าวพอกินน่ะได้อยู่ ถ้าผ่านไปหาก็จะเอาไปส่งให้ บ่ต้องซื้อดอก แบ่งกันกิน ยิ่งเด็ดยิ่งออกนะคะ เบิ่งเนี่ย แตกออกมา แฮ่งใส่ปุ๋ยแฮ่งแตกดีคัก บ่ฟ้าวเก็บบ่ได้นะคะ แดดมันเลีย เสียดาย ให้แมงลักเพิ่นไป เพิ่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิได้ไปต่างรัฐ เพิ่นบ่ได้รดน้ำผักเพิ่น ตายเกลี้ยงเลย เลาโทรมาบอกเมื่อวาน มันร้อนนะคะ เพราะว่าแมงลักมันต้องการน้ำทุกมื้อ ยิ่งได้น้ำได้ปุ๋ย ดูแลดีมันแฮ่งงามนะคะ หอมหอม ที่นี่ต้องใส่ช่องฟรีซไว้นะ ผักถึงสิกินได้นาน เพราะว่าอากาศบ่ได้ปลูกผักได้ตลอดทั้งปี เจ้าได้เบิ่งข่าวกันบ่ ข่าวที่เขารีวิวสินค้าสินค้าหนึ่งอะนะ แม่ลูกอ่อนหั้นนะ เพิ่นโดนฟ้อง คักโพด ผู้บริโภคบ่มีสิทธิ์ได้รีวิว ได้บอกต่อ ได้หยัง แถมซ้ำร้าย ให้ออกจากทะเบียนบ้านอีกต่างหาก โอ้ เป็นตาเหลือโตน ก็ว่าอยู่คันดัดแข้วเด้อค่ะ คันดัดฟันเนาะ มันสิแพ้ง่าย ต้องใช้ยาสีฟันแบบอ่อนๆ นะคะ ข้อยก็เคยดัดแข้วเด้อค่ะ เคยดัดฟันมา ต้องใช้ยาสีฟันแบบอ่อนๆ อ่อนมากๆ เลยนะคะ ใช้ยาสีฟันตามที่หมอแนะนำนะ ถ้าใช้ยาสีฟันตามที่หมอแนะนำนั่นน่ะ ฟันของเฮามันสิ เหงือกของเฮานะมันสิดีนะคะ เพราะหมอเขาสิรู้ว่าเฮาควรจะใช้ยาสีฟันแบบใดนะคะ เด็ดนะคะ เด็ดให้เพิ่นแตก แล้วเพิ่นก็แตกขึ้นมา เบิ่งแดด แดดเลียน่าเสียดาย เมื่อกี้ก็เด็ดไปยอดหนึ่ง แดดมันเลีย อยู่กระถางใกล้ๆ ขาเจ้าของ เด็ดออกนะคะ เด็ดให้เพิ่นแตกยอด เนี่ยล่ะค่ะ ผู้ใดสิฝากไว้แหน่เด้อ ผู้ใดสิรีวิวอิหยังก็ได้ อยู่ทางประเทศไทย ก็เบิ่งดีๆ เด้อค่ะ รีวิวให้ดีๆ เนาะ ข้อยก็อุกอั่งหลายว่า ผู้บริโภคบ่มีสิทธิ์ได้อันนี้เลยเหรอ บ่ดีก็เงียบไว้จั่งซี้เหรอ บ่อยากเว้าหลายเนาะ เดี๋ยวสิไปติดลิขสิทธิ์เพิ่น แต่ทางต่างประเทศเนาะ คันเกิดว่าคุณแพ้นะคะ ให้ไปหาหมอ แล้วเอาสินค้าตัวนั้นไปให้หมอเบิ่งว่ามันใช่บ่ มันมีใบหนังสือรับรองสามารถฟ้องกลับได้นะ สามารถฟ้องกลับได้ สามารถฟ้องได้นะคะ นะ เพราะว่าเฮาเป็นผู้บริโภคนะคะ คุณก็ต้องอาศัยผู้บริโภคแม่นบ่ เขาก็ต้องอาศัยเฮา เดี๋ยวนี้เขาก็บ่ได้ง้อนะคะว่ามันมีแค่แบรนด์เดียวเหรอ มันก็มีหลายแบรนด์นะคะ ที่ให้เลือกใช้ ปลูกไว้เยอะนะคะ ใบอีตู่เนี่ย บ่แม่นข้อยเรียกอีตู่โดนลิขสิทธิ์อีกเด้อล่ะ เบิ่งเสียดายนะคะ มันอ่อนหลาย มันโดนแดดเลีย เมลิน่าเพิ่นตื่นมาเพิ่นหาเด้อค่ะ หาบ่เจอ จั่งใดก็ไปแล้วนะคะ ลูกมาตามหาแล้ว เพิ่นตามหาบ่เจอ เพิ่นฮ้อง